ที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียนะครับผู้มีบุญทุกท่านก็มาพร้อมใจกันประกอบบุญญกริยาจากปฏิทานามัยบุญที่สำเร็จด้วยการอุทิศบุญกุศล โดยในพิธีอุทิศส่วนกุศลแด่บุญญาติที่ล่วงลับไปแล้วครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สังวรธรรมสังวโรท่านประธานสงฆ์ นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญกุศลที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นทุกท่านครับได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และเข้าสู่พิธีอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรบิล ดินลอนเป็นประธานจุดเทียนธูปด้านหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับหรือว่าจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ตามด้วยนะครับผู้แทนของสาธุชนนะครับก็คือกัลยาณมิตรบิลได้จุดเทียนธูปด้านหน้าตู้พระธรรมด้วย จากนั้นนะครับประธานนำกล่าวคำอุทิศส่วนกุศลนะครับก็ได้พร้อมใจกันในการทอดผ้าบังสุกุลจีวรที่ด้านหน้าอาสน์คณะสงฆ์กล่าวคำพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ ตามด้วยเข้าสู่พิธีถวายมัตตกาภัตตาหารครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรสราวินอินทกนกเป็นประธานนำกล่าว ทั้งยังได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ครับตามด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ จากนั้นในช่วงเวลา 12:30 น.ครับเป็นกิจกรรม Small Group ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรม Small Group นะครับในภาพทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งก็มีทั้งชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกันสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธร่วมกันประเคนภัตตาหารวันข้าวแด่คณะสงฆ์แล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันครับ 12:30 น.เป็นช่วงกิจกรรม Small Group นะครับโดยในวันนี้กัลยาณมิตรสุรินทร์จตุรพิษได้แบ่งปันข้อคิดธรรมะเกี่ยวกับการเป็นคนดีให้แก่ชาวท้องถิ่น นอกจากนี้ได้เชิญผู้แทนชาวท้องถิ่นที่มานั่งสมาธิหรือว่า meditation ที่วัดอยู่เป็นประจำนะครับได้มาแบ่งปันประสบการณ์ภายในแล้วก็ความประทับใจที่มารู้จักวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่ทุกคนเป็นอย่างมากทีเดียวครับ ในวัดพระธรรมกายจอร์เจียครับคุณผู้ชมก็มีโรงเรียนสอนภาษาไทยซึ่งเปิดสอนคอร์สภาษาไทยนะครับระดับกลางให้แก่ชาวท้องถิ่นที่มีความสนใจในการเข้าเรียนตามปกติ โดยมีกัลยาณมิตรทอนเลธิเป็นคุณครูนะครับอาสาสอนภาษาไทยให้แก่ชาวท้องถิ่นด้วย โดยในวันนั้นก็มีกิจกรรมในการแลกเปลี่ยนของขวัญปีใหม่ซึ่งกันและกันด้วยนะครับเพื่อเป็นการทำสกสทั้งสร้างความใสส่งความสุขแล้วก็เป็นความสนุกสนานภายในห้องเรียนของคอร์สภาษาไทยครับ